เอาฟัง ว่าเทวทัต แปลว่าผู้มีความเห็นต่างแต่ว่าเป็นผู้มีที่ความเห็นแก่ตัวแล้วก็เอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่จึงเรียกว่าเทวทัต เทวะแปลว่าสองทัตตะ แต่ว่าเราจะเอาคำว่าเทว ทัตตะแปลว่าผู้เอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่เด้เทวทัตตะ คือเทวทัตที่แผ่นดินสูบนั่นแหละเรียกว่าเทวทัตตะอันนี้เด้อ ผู้เอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่บ่ฟังความไผเอาเหตุผลของเป็นใหญ่อย่างเดียว นั่นแหละผู้ที่สร้างความวุ่นวายได้มากที่สุดคือเทวทัตตะ หมายถึงว่าเอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่เอาอัตตาตัวตนเอาความรู้สึกของตัวเองมาเป็นใหญ่จึงเรียกว่าเทวทัตตะ เทวะแปลว่าสอง คำว่าทัตตะตัดอัตตาออก เอามาใส่ท่อทหารใส่แทนก็เลยว่าเทวทัตตะ ผู้เอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ นั่นแหละเลยมารวบแปลทับศัพท์แบบนี้ <coughs> นั่นแหละผู้ที่มีความวุ่นวายและก็เดือดร้อนมากที่สุดคือเทวทัตตะนั่นเอง ผู้เอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ผู้เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่อัตตาตัวตนเป็นใหญ่บ่ฟังความไผเจ้าความเจ้าของเพียงเดียวจึงเรียกว่าเทวทัตตะ จากเวลามีแต่ความเดือดร้อนกับเดือดร้อนพวกนี้สิอยู่ บ่ได้พวกนี้ <coughs> สุดท้ายแล้วก็ทำลายตัวเองเลยพวกเทวทัตตะ บ่คือว่าเทวทัตเด้อ เทวทัศนะเด้บัดนี้ พวกเทวทัศนะก็แปลว่าผู้มีความเห็นต่าง ความเห็นเป็นสองเทวะกับสองคือเก่าทัศนะแปลว่าความเห็นบัดนี้ ในความเห็นทั้งหลาย ที่เฮา ต่างฝ่ายต่างคนย่อมมีเหตุผลของไผของมัน แต่ว่าด้วยเหตุผลของไผของมันนั่นเฮาก็บ่ บังคับ ให้ผู้อื่นมาทำตามความเห็นของเฮา โลกก็อยู่นำกันได้โดยปกติบ่มีผู้ใดเดือดร้อน ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของไผของมันว่านี่คือว่าเทวทัศนะเด้อ ความเห็นไผความเห็นมันก็จริงอยู่แต่ว่าบ่ มีความขัดแย้งภายในแต่ว่าบ่บังคับจักว่า ขัดแย้งเพราะว่าความเห็นต่างต่างหากแต่ว่าหากบ่บังคับแบบเทวทัตตะ พวกเทวทัตตะมันสิบังคับข่มเหง แล้วก็ให้ผู้อื่นยอมรับต่อความเห็นเจ้าของแล้วก็เอาความรู้สึกกับของมาเป็นใหญ่พวกนี้ สุดท้ายล่ะคือทำลายตัวเองพวกเทวทัตตะ แต่ว่าเทวทัศนะ ความเห็นต่างก็จริงแต่ว่าบ่บังคับกันต่างฝ่ายต่างมีความเห็นของไผของมันมีเหตุผลของไผของมัน มันก็อยู่นำกันได้แค่นั้นแหละเพราะว่าบ่บังคับกัน แต่บางทีก็มีการยอมรับซึ่งความเห็นซึ่งกันและกันได้อยู่ ก็เลยอยู่เป็นปกติได้ ที่โลกมันเดือดร้อนและวุ่นวายทำลายฆ่าล้างกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็เพราะว่าเทวทัตตะ เอาความเห็น เอาอัตตา เอาตัวตนของเจ้าของเป็นใหญ่ นั่นแหละ โลกมันวุ่นวายแบบนั้น บัดนี้ความเชื่อ เห็นบ่ ความเชื่อย่อมเกิดจากการเห็น การได้ยิน การได้ฟัง การได้สัมผัส การได้ดมกลิ่น นี่คือความเชื่อ ได้ยินได้ฟัง แต่ความเชื่อของเฮาเองนั่นน่ะ <coughs> ก็เลยสิออกมาเป็นความเห็นคือกัน เห็นบ่ ความเชื่อจากการได้ยินได้ฟังได้เห็นนะ ได้รู้นั่นนี่มา เราก็จะเอาความเชื่อจากการได้ยินได้ฟังนั่นมาสรุปด้วยความเห็นของตนเป็นใหญ่คือกันเด้ เรียกว่าทิฏฐุปาทาน นี่ สีลัพพตุปาทาน จากการได้ยินได้ฟัง <coughs> แล้วก็กามุปาทาน ตามความพอใจของตัวเอง นี่ แล้วก็อัตตวาทุปาทาน แล้วแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมา ความรู้สึกนั่นแหละอัตตะก็เลย ความรู้สึกของเจ้าของนั่นแหละคือตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคน แต่ละคน คนเฮาผิดกันมาก ขัดแย้งกันมาก ฆ่ากันมาก ก็เพราะว่ามีเหตุผลมาก ในเหตุผลนั้น เพราะว่าเหตุผลของไผของมัน แล้วบังคับกัน มันเลยฆ่ากัน แต่ว่าถ้าเหตุผลของไผของมัน แต่ว่าบ่บังคับกัน มันก็อยู่ปกตินำกันได้ ความเชื่อเฮาจึงบ่อาจสามารถสิบังคับกันได้ คือจั่งแสดงธรรมแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ เป็นแค่การแสดงความเห็นซื่อๆเด้ เป็นการแสดงความคิดเห็น เป็นการแสดงประสบการณ์ เป็นการแสดงแนวทาง แต่ว่าความเชื่อนั่น บุคคลที่ได้ยินได้ฟังไปแล้ว ก็ต้องเอาไปวิจัยวิจารณ์ของตัวของเอง ว่าสมควรที่เชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ในความเชื่อกับในความจริงต่างกันเด้ เชื่อแต่ไม่ยอมทำตาม ก็เลยบ่เห็นความจริง นั่นแหละ แต่ว่ามันมีความต่างกันอยู่ เชื่อเคารพศรัทธา แต่ว่าบ่เคยมาปฏิบัติจักเทื่อก็มี อย่างก็ล่ะ แต่ว่าเชื่อ แล้วก็เอานำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนี่ไปปรุงแต่งเรื่องอีกที่หนึ่ง แล้วก็สรุปตามเหตุผลของเจ้าของอีกที่หนึ่ง นี่ แต่บุคคลที่กระทำตามได้มันน่ะ เขาจะเห็นความจริง เขาจะเห็นความจริง ทั้งเหตุผลของไผของมัน เห็นความจริงในความยึดอัตตาตัวตน เห็นความจริงของความวุ่นวายของโลก เขาสิเห็นความจริง จริงหยัง จริงเข้ามาเพราะว่าความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความเชื่อ เห็นบ่ เขาไปยึดมั่นถือมั่นในความเชื่อ ถ้าผู้คนปฏิบัติ หันเข้ามา จ่อเข้ามา เห็นความคิดของเจ้าของเอง เห็นความคิดของเจ้าของเองแล้วก็มันก็สิฮู้ว่า ทั้งหลายทั้งปวงนี่ ทุกข์ก็เกิดขึ้นจากความคิด สุขก็เกิดขึ้นจากความคิดคือความยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้นเลยแต่ว่าความเป็นจริงที่เฮาน้อมเข้ามาสู่ตนเอง เฮาสิเห็นความจริงว่าแม้นสุขและทุกข์นี่สองสิ่งนี้เฮาเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเอง เมื่อเฮาสร้างมันขึ้นมาล่ะเฮาไปยึดสุขอย่างเดียว ปรารถนาเอาเฉพาะสุขทุกข์ก็เลยย่อมติดตามตลอดไปเลย บัดนี้คนปฏิบัติเข้ามาจ่อเข้ามา ก็เลยเห็นสาเหตุแห่งความ ทุกข์เพราะว่าความปรารถนาสุขนั่นเอง นั่นแหละ เฮาได้ยินได้ฟังแต่ว่าเกิดเป็นทุกข์เกิดเป็นทุกข์ บัดนี้เฮาพยายามหาวิธี ที่สิ ดับสาเหตุของทุกข์มันโลดไปหยัง เป็นวิธีดับ บ่แม่นให้เนยยะได้บัดนี้ให้ทุกคนลองไปเฮ็ดเบิ่ง การจับลมหายใจนั่นเองรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกจังซั่น เฮ็ดอยู่จังซั่นคนที่รู้ความจริงคนที่อยู่กับตัวเองได้เด้บัดคือคนที่อยู่กับลมหายใจนั่นเองเมื่อลมหายใจมันเกิดแน่นิ่งเป็นหนึ่งเดียวแล้วอาการปีติก็เกิดเนี่ยเรียกว่าสติ สติอยู่กับลมรู้สึกอยู่รู้สึก ในกายของเจ้าของอยู่กับลมเมื่อประคองลมไปเรื่อยๆอาการปีติย่อมเกิดเมื่ออาการปีติย่อมเกิดปัสสัทธิย่อมเกิดคือความสงบเย็น นี่ความสงบเย็นเกิดเกิดก็รู้ในภายในความรู้สึกของเจ้าของเองหรือว่าสงบเย็นเกิดเมื่อความสงบเย็นเกิดเรียกว่าสมาธิตั้งมั่น เมื่อสมาธิตั้งมั่นก็เรียกว่า จิตของเฮานี่คือความคิดทั้งหลายแหล่เพราะว่าสมาธิตั้งมั่นมันเลยบ่ได้หวั่นไหว จากการได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นบ่หวั่นไหว ถ้าหวั่นไหวคือมันสิคิดไปตามเขาคล้อยไปตามเขาก็เลยเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่งไม่พอใจมั่งภพก็เลยเกิดแบบนั้นนั่นแหละทุกข์ภพเกิดแบบนั้น ความรู้สึกเด้อเป็นตัวภพเนี่ยมันออกจากอัตตวาทุของเจ้าของเองอัตตวาทุปาทานเอาความรู้สึกของเจ้าของออกมาเว้าแบบนั้นแบบนี้แสดงความรู้สึกออกและแสดงท่าทางพร้อมแสดง แล้วก็ ความเน้นหนักของคำเว้าพร้อมบ่แม่นธรรมดาเด้การแสดงอัตตาตัวตนนี่เน้นหนักของการเว้าเน้นหนักลักษณะท่าทางแสดงออกทางสีหน้าสีตาเห็นบ่ล่ะก็เป็นจังซั่น นั่นแหละคือคนที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ก็สิแสดงความเป็นตัวตนออกมาแบบนั้นจึงเรียกว่าอัตตวัตถุปทานมาร่วม แต่ผู้ที่เห็นความจริงแล้วทั้งหลายเหล่านี้นี่ ล้วนแล้วแต่เฮาเข้าไปยึดมั่น มาเป็นอารมณ์ของตัวของเอง ถ้าเฮาเห็นความจริงของมันแล้วอ๋อตัวนี้เอง ตัวที่เฮา เป็นทุกข์สาเหตุนี้เองก็คือสาเหตุแห่งความยึดมั่นถือมั่นในตัวนี้นี่เองในสิ่งที่ตัวเองพอใจตัวเดียวนั่น ตัวเองได้พอใจตัวเดียวเท่านั้นแหละความบ่พอใจก็เกิดตามมาความบ่พอใจเกิดตามมาเพราะว่ามีคนขัดแย้ง เวลาเฮาเว้าเรื่องที่เฮาเห็นเรื่องแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้ถ้าเขาว่าเอ้าอันนั้นเด้สั่นอันนี้เด้สั่นคือจังสั่นคือจังสี่สูงขึ้นเลยนั่นแหละนั่นแหละตัวตนที่แท้จริง แล้วก็พวกเฮาหาวิธีที่ ดับสาเหตุมันเลยดับสาเหตุทุกข์ ก็คือการอยู่ในลมหายใจได้ แต่อยู่ลมหายใจได้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสำหรับคนที่คิดมากบ่ทันได้อาจสามารถ มีความรู้สึกแนบหนึ่งเป็นเดียวกันกับลมหายใจได้ก็เลยต้องอาศัยการคิดคำเดียวหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เฮ็ดอยู่จังซั่นถ้าจิตมันค่อยๆแน่นิ่งไปเรื่อยประคองลมหายใจไปเรื่อย อาการปิติก็ย่อมเกิดที่เฮาว่าอุณาโลมอยู่ระหว่างกลางหน้าผากนั่นคืออาการปิติปิตินี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานเด้อ ทุกฌานในสามฌานนี่สิมีอาการปิติเป็นเครื่องประกอบ ประกอบว่า เฮาเป็นผู้อยู่ในฌานนั่นเอง เว้นไว้แต่คำฌานที่สี่ที่มันตัดเบิดแล้วดับเบิดแล้ว หลุดพ้นทางจิตคือบ่คิดเลยอันนั้นบ่มีฮอดตัวตนบ่มีอิหยังให้ฮู้ให้เห็นจักอย่างเลยออกมาแล้วจังเว้ากันอันนั้นเป็นของยากอยู่เอาไว้ก่อน เอาแค่หนึ่งแค่สองแค่สามได้ก็เอาละ มันก็ค่อยๆหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นได้คือฌานหนึ่งฌานสองฌานสามไปนั่นแหละเพราะว่าฌานนั่นน่ะเป็นพื้นฐานเป็นบาทฐานเป็นที่รองรับของคำว่าสมาธิ ฌานแปลว่าเพ่งอยู่เพ่งหยังเอาความรู้สึกนึกคิดเฮาเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวเรียกว่าเพ่งอยู่ วิตกจังซี่เพ่งอยู่ในลม วิจารประคองลมอยู่นะปีติเกิดเนี่ยเฮาเอามาเกิดเฮาบังคับมันให้มันมาเกิดอยู่เฉพาะกลางหน้าผาก เนี่ย เฮาคำว่าบังคับไม่เกิดเนี่ยเฮาสิบังคับแต่ต้นแรกมันซื่อดอกบังคับแค่ลมนี่เอง หายใจเข้าหายใจออกนอกนั้นสิเกิดเองเป็นลำดับลำดับลำดับมันคือพวกเฮาฝึกได้แล้วนี่ครับบ่มีปัญหา เมื่อจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นคณิกะในขณะนั้นเนี่ยเมื่อเฮาตั้งใจลงปั๊บในขณะที่เฮานั่งสูดลมหายใจเข้าออกปุ๊บนี่ความสงบได้เกิดขึ้นแล้วจึงเรียกว่าคณิกะสมาธิ สงบตัวมันบ่คิดพุ่นคิดพี่ไหมมันบ่มีอารมณ์ไปหาสร้างผู้นั้นหักผู้นี้ไหมเรียกว่าคณิกะสมาธิเนี่ยอันเกิดจากบาทฐานแห่งฌานที่1 2 3 ต่อมาในขณะที่จิตตั้งมั่นในความสงบแล้วอุปาจาระบัดนี้หมายถึงว่าย่อมมีสิ่งที่เข้ามากระทบ สิ่งที่อุบัติขึ้น อย่างเช่นถ้าเฮา เอาที่บ่หลับตา คำว่าสมาธิบ่แม่นนั่งอยากหลับตาเด้อคำว่าสมาธิประคองจิตเด้อสมาธิประคองจิต ตั้งมั่นไม่ให้หวั่นไหวบ่ให้หวั่นไหว ในสิ่งทั้งหลายที่เข้ามากระทบกระทั่งในสิ่งที่เห็นที่ได้ยินที่ได้ฟังที่ได้ดมกลิ่นที่ได้ลิ้มรสนั่นเองรู้สึกทางกายมันนี่เอง แล้วเอิ้นว่า อุปจารสมาธิเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย ย่อมมีเครื่อง หนึ่งสิ่งหนึ่งอุบัติขึ้นมา คือว่าเฮาเดินไปเนี่ยเฮาประคองลมหายใจเฮาประคองจุดอุณาโลมไว้ มีหมากัดกันหมาเห่ากันวงวงเวงเวงอยู่จังซี่เฮาสิออกไปคิดบ่ สิออกไปคิดรำคาญมันอยู่บ่พอใจและบ่พอใจกับมันอยู่บ่ถ้าบ่ออกไปคิดบ่รำคาญ ทั้งที่ได้ยินเสียงอยู่ได้เห็นภาพอยู่ได้ยินเสียงได้เห็นภาพได้คือรู้เรื่องเล่าอยู่ปุ๊บเฮาบ่คิดนำมันเลยความรำคาญบ่เกิดเด้พอใจและบ่พอใจก็บ่เกิดเพราะว่าเฮาอยู่ในของเฮาเองในลมเองในอุณาโลมเอง นี่ประเภทว่า สมาธิย่างไปย่างมา หรือนั่งมืนตาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อยู่ธรรมดา เบิ่งนี่ก็เป็นอาการ ลักษณะทางกายอยู่ซื่อเด้เบิ่งต้นนั่นเบิ่งต้นนี้ลมสัมผัส นั่นนี่ก็ว่าไปแต่ว่ามันบ่คิดบ่นึกเด้มันก็บ่หวั่นไหวตัวถ้ามันบ่คิดบ่นึกไปตามสิ่งที่เข้ามากระทบนั่นน่ะ มันก็บ่หวั่นไหว เมื่อเฮาบ่หวั่นไหวแล้วแล้วเอิ้นว่าอัปปนาสมาธิจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา มีสิ่งใดมากระทบก็สร้างมันก็สงบนิ่งของมันอยู่จังซั่นแล้วเอิ้นว่าอัปปนาสมาธิจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาถ้าอุเบกขาแล้วมันก็จบตัว มันก็บ่ไปสุขไปทุกข์กับไผแล้วมันก็บ่ไปเกิดไปตายกับไผได้เนี่ยในขณะนั้นเด้ และทุกคนจึงอยากให้ทุกคนฝึกไปเรื่อยๆประคองไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ ตามกำลังความสามารถและทำได้บ่ต้องบังคับ ถ้าบังคับมันสิเครียดบังคับเอาบ่ได้เด้พวกนี้ บังคับให้บรรลุบังคับเอาขีดเอาขันบังคับให้สงบนี่ก็บังคับบ่ได้เด้ มีตั้งแต่ประคองลมเท่านั้นแหละไปซะก่อน รู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อาการปีติก็คือกันบังคับให้เกิดก็เกิดบ่ได้ พวกที่ใดที่เขาเจ้าอ่าน ท่องจดจำหลักสูตรมันได้บังคับให้เกิดเบิ่งดูถ้าบังคับได้ แต่เฮาสิเปรียบเทียบคือกันนั่นแหละกับเฮาบังคับให้หลับ หรือว่านอนลงนี่กูจะต้องหลับภายใน5 นาทีหรือ1 นาทีจังซี่นอนปุกลงต้องหลับเลยจังซี่บังคับหลับได้บ่นี่คือความจริงที่แต่ละคน ต้องรู้จักในตัวเองแล้วนะบังคับให้หลับนอนปกลงหลับจังซี่เอาแม่มันหลับได้บ่ มีแต่นอนไปเรื่อยๆมันถึงสิคอยเผลอหลับไปเองดอกเห็นบ่ล่ะ หรือว่าผู้ใดบังคับหลับได้อยู่นี่ มีอยู่บ่มีจักคนอยู่บ่เก่งอยู่บ่เนาะบ่มีนะบ่มีมีแต่นอนไปเรื่อยๆปฏิบัติธรรมก็คือกันบังคับเอาขีดเอาขันเอาผลมันบ่ได้ มีตั้งแต่ประคองลมหายใจไปเรื่อยๆ <coughs> ฝึกไปเรื่อยทำให้บ่อยทำให้มากเดี๋ยวมันก็คอยเกิดความชินไปเองการละกิเลสมันก็ละไปเองฮอดบ่รู้โตพุ่นดอก มันละไปเองบ่รู้โตดอกนา ในขณะที่เฮาลืม เรื่องราวต่างๆนั่นเอง นั่นแหละมันละจักว่าล่ะ ลืมคิดฮอดผู้นั้นลืมสั่งผู้นี้ลืมฮักผู้นั้นผู้นี้นั่นนะลืมจากได้นั่นลืมจากได้นี่นี่ไหมนี่แหละในช่วงขณะที่มันลืมไปจัก5 นาทีนั่นแหละมันก็ละในขณะที่ลืมไปนั่นแหละ มันละแบบนั้นคือการขับนอนหลับ นอนหลับเอาแม่ว่ะบังคับหลับปัวลงไปโลด นอนหัวให้มันถึงหมอนหลับโลดบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ดอก อันนี้ก็คือกันให้ฝึกไปเรื่อยๆ ในขณะที่เฮาเริ่มคิดถึงคนสัตว์สิ่งของอยากได้นั่นอยากเป็นนี่นั่นแหละนั่นแหละมันละแบบนั้นมันละในขณะที่ลืมไปนั่นแหละถึงว่าโลกเขาสอนให้จำธรรมเขาสอนให้ลืมเด้ ในขณะที่มันระยะห่างมาจาก1 นาทีนี่ปุ๊บทุกข์มันบ่ได้มีเด้เนี่ยภพมันก็บ่เกิดพร้อมเพราะว่าบ่มีความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ และให้แต่ละคนฝึกหัดไปเรื่อยๆ <coughs> กินข้าวก็คือการเอาบังคับให้ดู5 คำกูสิอิ่มหรือ8 คำกูสิอิ่มกินไปเรื่อยๆอิ่มแล้วรู้สึกเองดอกว่าอิ่มเนาะ คือกันนั่นแหละกินข้าวผู้ใดบังคับได้ ความรู้สึกของเจ้าของเองมันตัวเจ้าของบ่ได้ดอกอิ่มก็คืออิ่มตัว แต่8 คำอิ่ม5 คำอิ่มหรือ15 คำอิ่มถ้าบางที่มันไปอิ่มอยู่ในระหว่าง9 คำด้วยซ้ำก็รู้ในตัวเองได้แหละว่ามันอิ่มมันพอแน่ก็รู้ในตัวเองแบบนั้นนอนหลับก็คือการบังคับให้หลับเลยก็ว่าได้ปฏิบัติธรรมก็คือการ บังคับเอาผลมันเลยก็ว่าได้ นั่นแหละ อย่าลืมคำว่า อุปจารสมาธิเด้อทุกคนส่วนมากติดอยู่ในติดของค่าอยู่ในอาการความรู้สึกนี่ปีติมันเกิดขึ้นมากมายหลายอย่างบ่แม่นแค่ปีติหาที่มีในตำราเพิ่นเขียนไว้เด้มันมียิ่งกว่านั้นแต่คนที่ฆ่าแล้วเข้าไปเป็นอาการนั้นเข้าไปมีความรู้สึกกับมัน บ่รู้อยู่ซื่อๆอย่างเช่นการโยกการสั่นนี่โยกจังซี่ก็โยกนี่ โยกหน้าโยกหลังนี่หรือโน้มลงไปมันเป็นแค่ความรู้สึกได้นั่นน่ะนั่นแหละอุปจาระ มันมาเฮ็ดให้เฮาออกจากความตั้งมั่นในความสงบ มันมาเฮ็ดนั่นน่ะ <coughs> บ่แม่นผู้อื่นได้เฮ็ดเจ้าของนั่นแหละ จิตตสังขารเจ้าของปรุงซ้อนกันขึ้นมาอีกที่หนึ่งเด้ ถ้าเฮารู้อยู่ซื่อๆนี่บ่เป็นหยัง มันสิโยกก็โยกไปมันสิสั่นก็สั่นไป มันสิปลื้มขนหัวลุกก็ขนหัวลุกไป ขนคือมันคือหญ้าคานี่เป็นแผงกระซากอยู่เต็มหัวอยู่ก็มี บางที่หน้ามันก็ตึงๆช้าๆล่ะเป็นคือหมด คือให้ไตน้ำขอบดังขอบปากขอบหูไตไปทั่วแหละ กะไตไปรู้สึกโตซื่อๆนี่คือรู้สึกเฉยๆอย่าคิด นะอย่าคิดอย่าพอใจแล้วบ่พอใจ จากนั้นก็ บาดนี้ เพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างเช่นการเห็นบาดนี้ก็มี เห็นคนยางแวบไปแวบมาก็มีใส่สุดขาวมั่งใส่สุดนั่นนี่มั่ง เว้ารวมๆว่า เห็นเทวดา เห็นพวกเทวดาอินทร์พรหมเห็นนางฟ้านางสวรรค์เห็นนรกเห็น อย่างหลายๆอย่างเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่เกิดขึ้นมาในเนี่ยเอิ้นว่านิมิตนิมิตนั่นแหละ เห็นฮอดพระพุทธเจ้าเห็นว่าพุทธรูปมั่งเห็นว่าพุทธเจ้าเป็นคนมั่ง จังซี่ ถ้าเฮาบ่คิดออกไปนั่นแหละเอิ้นว่าจิตตั้งมั่นในความสงบ อันหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขาเป็นเครื่องยืนยันเด้อ อุเบกขาคือบ่คิดหยังอุเบกอุบัติ กับสังขารสิ่งที่อุบัติขึ้นมากระทบจึงเรียกว่ามันเป็นอุปัติ สังขารอุปัติเด้เขาว่าอุเบกขาตัดต่อมาเชื่อมกันเป็นอุเบกขา แม้นมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งกระทบเราก็ไม่หวั่นไหว นี่แหละจิตจึงตั้งมั่นในความสงบอันหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขานี่เอง นั่นแหละเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเฮ็ดได้ คิดเอาเลยในขณะที่มันเจอในเหตุปัจจุบันนั้น มันบ่ได้ดอกส่วนมากก็เป็นจั่งซั้นแต่ว่าทำให้มากทำให้บ่อยเกิดความเคยชินบ่สนใจเอง เกิดความเคยชินล่ะสิบ่สนใจเอง เพราะว่า มันเกิดดูเข้าดูเข้า คือเฮาเที่ยวทางนั่นแหละเที่ยวดูเข้าดูเข้ามันก็จื้อทางใด บ่ได้ตื่นเต้นบ่ได้ตกหลุมตกบ่อนะ แต่ว่าทุกคนฝึกเอา ที่เว้ามานี่บ่ได้เว้าให้เชื่อเด้ เว้าให้ฟังจักก็ล่ะ <laughs> ความเชื่อบังคับกันไม่ได้เด้อ ความเชื่ออย่างหนึ่งความจริงอย่างหนึ่ง ความเชื่อก็เลยบอกว่าความเชื่อนั้นบังคับกันไม่ได้ เป็นแค่ว่ากะเฮาแสดงทัศนะซื่อๆความเห็น ทัศนะได้ว่ามัน เฮาแสดงเทวทัศนะเด้เฮาบ่ได้แสดงเทวทัตตะ <laughs> บ่ได้แสดงความเป็นอัตตาตัวตนออกมาแต่ว่าแสดงทัศนะหรือความเห็น แล้วแต่ไผสิเห็นในความเห็นนั้น แล้วแต่ไผสินำไปปฏิบัติผู้ใดปฏิบัติผู้นั้นสิเห็นความจริงแท้ ความจริงกับความเชื่อจึงบ่คือกัน และผู้ใดปฏิบัติไปก็เห็นความจริงของมันเองละได้หรือบ่ได้ให้สังเกตอารมณ์เจ้าของเด้อ หลายคนที่เขาถามรู้ได้ยังไงว่าเราปฏิบัติได้ขั้นไหนอย่าไปถามขั้นมัน แต่ว่ารู้ได้จังใดว่าเจริญขึ้นขนาดใด ละอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจได้มากเพียงเท่าไหร่อันนั้นแหละ เจริญขึ้นมากเพียงเท่านั้นแหละ ละอารมณ์เด้อความรู้สึกเด้อความรู้สึกพอใจและไม่พอใจนี่ คนเฮาเวลามันโกรธมันโมโหแสดงว่ามันบ่พอใจแม่นบ่ ความสูนความโมโหของไผของมันนั่นน่ะมันแสดงออกทั้งลักษณะท่าทางคำเว้าคำจากับความรู้สึกที่ได้แสดงออกมาก่อนมันจังกายก็จังเฮ็ดไป กัดแขวกัดข้างกัดปากเตะพุ่นเตะพี่ยักลิ้วคิ้วตาฟึดฟึดฟัดฟัดแสดงน้ำเสียงน้ำหนักของเสียงมีเบิดอ่ะ ทะละตัวนี้ออกมาได้ นั่นแหละสิเจริญหรือว่าเจริญสิได้ผลมากหรือผลน้อยก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกที่เฮาละนั่นเอง ความบ่พอใจก็เกิดจากความพอใจนั่นแหละ มันพอใจได้มันจังบ่พอใจ เข้าใจว่าล่ะพวกนี้ คือเฮา พอใจบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามีคนอีกผู้หนึ่ง มาจีบจังซี่เฮาก็เกิดความบ่พอใจเห็นว่ามันก็เป็นจั่งซั้นแหละ ความยินดีพอใจเนี่ยเป็นเหตุนำมาซึ่งความไม่พอใจสองสิ่งนี้คือสิ่งเดียวกันเด้พวกเจ้าคิดดีๆเด้อ อดีตกับอนาคตก็คือสิ่งเดียวกันความพอใจและไม่พอใจคือสิ่งเดียวกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปเกิดเบิด ถ้าเอาสิ่งหนึ่งก็ได้สิ่งหนึ่งฉะนั้นต้องอยู่กลางๆมันให้ได้ ต้องวางใจเป็นอุเบกขาให้ได้ แต่ว่าเราต้องการฝึกไปเรื่อยๆ เจริญขึ้นหรือว่าเจริญขึ้นนั่นก็เบิ่งความรู้สึกของตัวเอง นี่แหละคำว่าละความยึดมั่นถือมั่นก็ละอัตตาตัวตนละความรู้สึกที่มีความยินดีพอใจได้นี่เอง เห็นบ่สิพวกเฮาพากันสวดราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาละราคะ ถ้าละราคะได้แล้วโทสะขีนามันสิมาจากไส ราคะแปลว่าความยินดี จะว่าล่ะราคะนี่แปลว่าความยินดีพอใจยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ลงสู่อารมณ์นี่เองอารมณ์ความรู้สึกพอใจนั่นเองนี่แหละราคะ ถ้าเฮาละราคะได้โทสะบ่เกิดเห็นบ่ล่ะ ละความยินดีพอใจได้แล้วความบ่พอใจมันบ่เกิดเด้เพราะว่ามันเกิดจากความพอใจเห็นว่าราคะโทสะโมหะ ละเป็นอันว่าละตัวเดียวละได้ทั้งสาม หรือจะเอาหัวใจปฏิจจสมุปบาทสายดับ การละอวิชชายะตเววะอเสสะนี่วิราคะนิโรธาเห็นว่าล่ะวิราคะนี่เนี่ยเมื่อความยินดีพอใจขาดสูญสิ้นไปแล้วหายไปแล้วดับไปแล้วนั่นสังขาระนิโรโธมันก็บ่คิดปรุงแต่งในความอยากได้อยากเป็นอีกกันตัว นั่นแหละฝึกไปเรื่อยๆจังสิได้ อ่ะพอละ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังภวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธ ธัมมานุภาเวนะ สทาโสตถี ภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถี ภวันตุเต
สาธุ